วันนี้จะมาสอนเทคนิคง่ายๆ เร็วๆ ในการ die cut ฉากหลังเขียวหรือว่า green screen นะครับ เทคนิคนี้สามารถใช้ die cut ไม่ว่าคนสัตว์ สิ่งของหรือว่า die cut ตัว green screen ออกจากฉากนั้น แล้วเราเอาไปซ้อนภาพต่างๆเข้ามาได้ เทคนิคนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PhotoHackz นะครับ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า Green Screen กันบ้างแล้วนะครับ ตัว Green Screen เนี่ยมันก็คือฉากหลังเขียวที่เราเอาไปวางซ้อนกับวัตถุคนหรือว่าสิ่งของต่างๆ ด้วยเหตุผลเพื่อการ die cut โดยเฉพาะ ถามว่าทำไมต้องเป็น Green Screen ก่อนนะครับ จริงๆ Green Screen เนี่ยเรามักจะเอาไว้ใส่ไว้ฉากหลังของบุคคล ถามว่าทำไมต้องเป็น Green Screen ก่อนเลย มันเป็นสีอื่นไม่ได้เหรอ จริงๆมันก็ได้อะครับ แต่เหตุผลของการใช้ Green Screen เนี่ยนะครับ เหตุผลหลักๆเลยเขามักจะเอาไว้ใช้ die cut คนนะครับ เนื่องจากว่าตัว skin tone ของคนต่างๆเนี่ยมันไม่มีสีเขียวปนอยู่ในนั้น แล้วเวลาเราดึงสีเขียวออกไปเนี่ยนะครับ มันจะทำให้คนเนี่ยมันไม่ถูกดึงสีออกจากตัวไปด้วย ทำให้ die cut ค่อนข้างจะง่าย แต่ถ้าเราใช้ฉากหลังสีแดง สีเหลือง สีส้มอะไรเงี้ย มันจะเป็นสีที่มันมีส่วนผสมอยู่ใน skin tone หรือว่าผิวของคนอยู่แล้วทำให้มัน die cut ยากมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมักจะใช้ green screen หรืออีกแบบหนึ่งก็คือใช้ blue screen คือฉากหลังสีน้ำเงิน วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนเทคนิคในการ die cut ตัว green screen ออกจากฉากหลังแบบง่ายๆเร็วๆ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาช่องนี้ครั้งแรกนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใน Photoshop กันนะครับ เข้ามาใน Photoshop นะครับ ผมเตรียมภาพไว้ สาม ภาพในการ die cut green screen นะครับ คือภาพนี้ ภาพนี้ แล้วก็ภาพนี้ สาม ภาพนี้เป็นภาพฉากหลังเขียวเหมือนกันนะครับ และ สาม ภาพนี้ก็ใช้เทคนิคในการ die cut คล้ายๆกันแต่จะต่างในรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ สองภาพนี้เนี่ยง่ายๆมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นภาพคนเนี่ยนะครับ เราจะใช้เทคนิคในการ refine เล็กน้อยเพื่อที่จะทำให้สีเขียวที่มันอาจจะติดตรงเส้นผมตรงขอบเสื้อตรงนี้มันหายไปทั้งหมด เดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมกันนะครับสำหรับภาพแรกอันนี้ก็เป็นภาพกล่องธรรมดาที่ถ่ายอยู่บนฉากหลังเขียวนะครับ เครื่องมือที่เราจะใช้ในการ die cut ฉากหลังเขียวก็คือ Color Range โดย Color Range เนี่ยจะอยู่ใน Select ตรงนี้นะครับ เราก็เลือก Color Range Color Range คือเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ทำ selection จากสีที่เราเลือก เราเลือกสีไหน สีนั้นก็จะถูกทำ selection นะครับ โดยใน select ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราคลิกเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นสีที่เราจะเลือกทำ color range แล้วก็ยังสามารถเลือก highlight mid tone shadow หรือว่า skin tone ได้ด้วย แต่เครื่องมือที่เราจะใช้ในการเลือก เราจะเลือก sample color ตรงนี้นะครับ คือเราจะไปเลือกช่วงสีได้เอง แต่ถ้าเราไปเลือกคำว่า green อย่างนี้ถามว่าใช้ได้ไหมนะครับ เอ่อจริงๆมันก็ใช้ได้ถ้าฉากหลังเขียวเนี่ยมันเป็นฉากหลังแบบเขียวที่สม่ำเสมอ แต่ปกติการถ่ายภาพแบบ green screen เนี่ยสีเขียวที่มันเป็นฉากหลังมันอาจจะมีความแตกต่างในโทนความมืดความสว่างเล็กน้อย แล้วถ้าใช้ green หรือว่าสีเขียวเลือกไปเลยนะครับ มันจะเลือกไม่ครบช่วง เราใช้ sample color เนี่ยเพราะว่าเราสามารถเลือกช่วงได้ด้วยพอเลือก sample color ไป หลักการทำงานคือเราก็จะใช้หลอดดูดสีเนี่ยไปจิ้มในภาพที่มันเป็นสีเขียวนะครับ โดยเมื่อเลือก color range มาแล้วเราเห็นอย่างนี้แปลกตาไปนะครับ ให้เราเลือก selection preview ตรงนี้เป็น none ไปก่อน คือเป็นภาพดั้งเดิมของเรานะครับ ส่วนตรงนี้คือส่วนที่จะแสดงส่วนที่ถูกทำ selection โดยถ้าผมเลือก sample color แล้วผมคลิกไปที่สีเขียว ตรง preview ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ สีขาวคือส่วนที่ถูกเลือกและส่วนที่ไม่ถูกเลือกมันจะเป็นสีดำ คุ้นๆไหมครับ สีขาวกับสีดำ มันคือ layer mask นั่นเองนะครับ สีขาวคือส่วนที่ถูกเลือก ถูกแสดงไม่ถูกซ่อน แต่สีดำคือส่วนที่ถูกซ่อน เพราะฉะนั้นจากสีขาวและสีดำที่เกิดขึ้นตรงนี้ หมายความว่าเราเลือกสีเขียวและเราไม่เลือกกล่องใช่ไหมครับ แต่เราต้องการจะเลือกกล่อง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกลับ selection ก่อน เหตุผลที่ต้องกลับคือเราจะทำให้กล่องถูกเลือกและสีเขียวที่เราถูกเลือกไปตรงนี้ถูกบังมันเป็นการกลับด้านกัน ให้เราไปติ๊กที่ invert ตรงนี้ อ่ะเราก็จะเห็นกลับกันละ ตอนนี้กล่องถูกเลือกและสีดำถูกบังไว้นะครับ และถ้าเราอยากจะเห็นผลของการทำ selection หรือผลของการเลือกที่มันแม่นมากกว่านี้ ให้เราไปที่ selection preview นะครับ แล้วก็เลือกตรง black matte หรือว่า white matte คือเราจะดูผลของการเลือกซิว่าเราเลือกแล้วมันเลือกแม่นหรือไม่แม่น อ่า ตรงนี้มันก็ค่อนข้างจะแม่นแล้วล่ะ โดยเมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ยเราไปปรับตรง fuzziness ตรงนี้ด้วยนะครับ fuzziness ก็คือช่วงของสีเนี่ยสามารถปรับช่วงได้ เราถ้าปรับไปทางซ้ายเห็นไหมครับ สีเขียวที่มันเป็นสีเขียวเข้มๆตรงนี้มันจะไม่ถูกเลือก เราปรับ fuzziness มาทางขวานะครับ เพื่อที่จะเอาสีเขียวออกไปจากภาพ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าดูเสร็จเรากดโอเคนะครับ ตอนนี้กล่องถูกเลือกแล้ว ปลดล็อกตรงนี้หน่อยนะครับ แล้วก็ไปใส่ layer mask มาเลย คลิกปึ้ง ตัวกล่องก็ถูก die-cut เรียบร้อยแล้วนะครับ เราอาจจะเอากล่องตรงนี้ไปซ้อนที่ฉากหลังอื่นนะครับ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนสีฉากหลังโดยใช้ solid color ก็ได้นะ ผมเลือกเป็นฉากหลังสีขาว กดโอเค แล้วก็วางเลื่อนมาข้างล่าง เราก็จะได้กล่องที่ถูก die-cut เรียบร้อยนะครับ มาดูภาพต่อไป อันนี้ green screen ad เนี่ย เราจะใช้เทคนิคเหมือนเดิมเลย คือเราจะไปที่ select แล้วก็เลือก color range นะครับ แล้วก็ใช้ sample color ตรงนี้จิ้มไปที่สีเขียว พอจิ้มไปที่สีเขียวเสร็จ ตรงนี้สีเขียวส่วนที่ถูกเลือกแล้ว และตรงนี้ invert ก็ถูกเลือกแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยถูก เลือกครบละ เราอาจจะมาปรับตัว Fuzziness ตรงนี้หน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ตรงนี้นะครับ มันมีสีดำๆขึ้นมานะครับ ถ้าเราไปเลือกตรง Gray Scale ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้เออมันมีส่วนสีดำคือส่วนที่มันถูกซ่อนบางๆไว้ เราก็ปรับตรงนี้นี่ให้เอาเฉพาะตรงนี้ แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นเราไปใช้ Layer Mask เหมือนเดิม เราก็จะซ่อนตรงส่วนสีเขียวแล้ว แล้วฉากอันนี้เราอาจจะไปซ้อนตัวภาพฉากหลังอื่นๆ เป็นป้ายโฆษณาก็ได้ อย่างเช่นเนี่ยนะครับ ผมเอาโลโก้ผมมาวางไว้นะครับ แล้วผมก็ลากไปไว้ใต้ตัว ad ตรงนี้นะครับ ปรับขนาดใหม่ก็กด Control Command T นะครับ แล้วก็ใช้คลิกขวา แล้วก็เลือก Distort ผมก็ปรับ Distort หน่อยให้มันอ้างอิงกับ Perspective ของภาพนิดนึง ให้มันดูเข้ากับ Perspective ของภาพหน่อยนะครับ เป็นไงครับ ผมก็สามารถไดคัทฉากหลังเขียวออกเร็วๆ แล้วก็เอาโลโก้ของผมเนี่ยเข้าไปใส่ในฉากนี้ได้แบบเร็วๆนะครับ ต่อไปมาที่ภาพสุดท้ายภาพคนตรงนี้บ้าง สำหรับภาพคนเราก็จะใช้ Color Range เหมือนกันนะครับ เลือกแต่เราจะใช้ Select and Mask ในการช่วย Refine ด้วย เราก็ไปที่ Select ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก Color Range เหมือนเดิมครับ เลือกไปที่ Sample Color แล้วก็จิ้มไปที่ฉากหลังสีเขียวตรงนี้ ถ้าดูไม่รู้นะครับ คลิกตรงนี้กลับเป็น None ก่อนนะครับ เราไปจิ้มที่ฉากหลังสีเขียว แล้วเราไปปรับ Fuzziness เอา การปรับ Fuzziness ตรงนี้เพื่อที่จะช่วยเลือกช่วงนะครับ แล้วถ้าปรับ Fuzziness ไปแล้วเรายังพบว่า เอ๊ะ มันมีส่วนที่ถูกเลือกไม่ครบอย่างตรงนี้นะครับ เราสามารถกด Shift ค้างไว้นะครับ ตัวหลอดดูดสีจะมีเครื่องหมายบวกเข้ามา แล้วก็คลิกเข้ามาเพื่อที่จะเลือกช่วงตรงนี้เพิ่มได้นะครับ แต่คราวนี้ตรงนี้นี่มันมีสีเทาเกิดขึ้นด้วยนะครับ มันเลือกไม่ครบไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปแก้กันทีหลังนะครับ ตรงนี้เราอาจจะมาดูว่า เอ้ย ผลของการไดคัทเนี่ยไปวางที่ฉากหลังสีขาวเป็นยังไงบ้าง อ่า เห็นไหมครับ เราก็จะได้ผลของการไดคัทที่ดีละ แต่จะมีตรงผมตรงนี้ที่มันมีสีเขียวแล้วก็ตรงนี้หน่อย เรากดโอเคไปก่อนนะครับ ทำ selection เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเราไปที่ select แล้วก็เลือก select and mask ตัว select and mask เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ในการแก้ไขหรือว่า refine ตัวขอบของ selection ที่เราเลือกนะครับ พอเลือก select and mask มาเราซูมเข้าไปนะครับ ไปที่รูปแว่นขยายตรงนี้แล้วก็คลิกซูมเข้ามา ตรงที่มันเกินตรงนี้อันนี้เกินมาเยอะ ผมก็จะใช้ตัว brush tool ตรงเนี้ยนะครับ brush tool ตรงนี้ แล้วก็ปรับขนาดของ brush นะครับ Control Option เลื่อนเมาส์ซ้ายขวาใน Mac Alt คลิกขวา เลื่อนเมาส์ซ้ายขวาใน Windows แล้วก็ลด hardness เลื่อนเมาส์ขึ้นลงนะครับ hardness เอาสัก เจ็ดสิบ แล้วก็กด Option หรือว่า Alt ค้างไว้นะครับ ระบายซ่อนในส่วนที่มันเกินมาตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเกินมาเยอะ อ่า แล้วเราก็มาเช็คส่วนอื่นๆซิว่าส่วนไหนที่มันไม่โอเคบ้าง แล้วทีนี้นะครับ ถ้าซูมเข้าไป เราก็จะเห็นว่าตรงขอบผิวเนี่ยมันก็ยังมีการเลือกที่ไม่ดีใช่ไหมครับ เรามาปรับตรง global refinement นะครับ global refinement ตรงนี้ โดยปรับตัว Shift Edge เข้าไปทางซ้าย Shift Edge คือการทำให้ selection เนี่ยมันกินเข้าไปในเนื้อของตัวแบบมากขึ้น ปรับมาทางซ้ายนะครับ ปรับ Shift Edge เข้ามา แล้วเราไปปรับตัว Smooth กับตัว Feather หน่อยเพื่อที่จะให้ขอบของการเลือกมันดูฟุ้งๆ ดูไม่คมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ปรับมันจะทำให้ขอบมันเกิดความคมมากขึ้น แล้วก็ซูมออกมานะครับ ทีนี้เรามาเหลือตรงส่วนตรงนี้บ้างของผม ผมเราจะใช้ตัว Refine Edge Brush Tool ตรงนี้คลิกเข้ามานะครับ แล้วเราไปทำการระบาย โดยตรงนี้ผมเลือกฉากหลังเป็นสีดำนะครับ ใครตรงนี้เป็นสีแดงเนี่ยหมายความว่าตรงวิวตรงนี้นะครับ เราเลือกไว้เป็นส่วน Overlay คือสีแดงนะครับ แต่ผมเลือกเป็นสีดำหรือว่าสีขาวก็ได้แล้วแต่ตามต้องการนะครับ เนี่ยพอเลือกเป็นสีขาวเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันมีส่วนที่ถูกเลือกไม่ดีนะ ตรงนี้เราถูกเลือกไม่ดีละ เราจะไปแก้กัน โดยเราไปแก้ผมก่อน ตรงผมเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ Refine Edge Brush Tool แล้วก็ค่อยๆระบาย ตรงส่วนของผมนะครับ ที่มันเป็นส่วนขอบๆนะครับ ปรับขนาด brush เล็กๆ แล้วก็ระบายไปที่ขอบของผม เพื่อที่จะให้การเลือกเนี่ยมันดู smooth ดูดีมากยิ่งขึ้น ส่วนตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ เราใช้ brush คลิกไปที่ brush tool แล้วก็ปรับขนาดของ brush นะครับ Control Option เลื่อนเมาส์ซ้ายขวา ใน Mac Alt คลิกขวา เลื่อนเมาส์ซ้ายขวาใน Windows แล้วก็ระบายลงไปเหตุผลของการระบายก็คือเราต้องการที่จะให้ตรงนี้มันถูกเลือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่ระบายเนี่ย มันจะถูกเลือกแบบโปร่งแสง จะทำให้ตรงนี้มองทะลุได้นะครับ แล้วก็มาระบายตรงส่วนที่เราคิดว่าเราจะแก้ไขนะ ตรงขอบภาพตรงนี้ เราระบายเข้าไป แล้วถ้าระบายไม่ดีไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไประบายต่อในส่วนของ Layer Mask ได้อีกนะครับ เนี่ยพอเลือกตรงตานี่เหมือนกันเนี่ย ตรงตาเนี่ยระบายเข้ามานะครับ แก้ตรงตา แล้วพอเลือกเสร็จแล้วเราคิดว่าโอเคละ เราลงมาที่ข้างล่าง Output Setting นะครับ เลือก Output to เป็น Layer Mask หลังจากนั้นกดโอเคครับ พอกดโอเคเสร็จ ตอนนี้คนถูกไดคัทเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอาจจะเอาฉากหลังมาซ้อนเพื่อดูผลก็ได้ อ่าเนี่ยนะครับ ผมเอาฉากหลังมาซ้อน ผมก็ลากมาไว้ข้างหลัง ดูผลของมันซิว่ามันเป็นยังไงบ้าง ปรับคน เลือกไปที่คนแล้วก็ใช้ Move to นะครับ ปรับตำแหน่ง ปรับขนาด ปรับฉากให้มันดีๆหน่อยมันเล็กไปนะครับ Control Command T ปึ๊บ ตรงนี้ ผมว่ามันมีส่วนที่มองทะลุได้นะครับ ถ้าเราอยากจะเห็นว่าส่วนไหนมันถูกเลือกครบไม่ครบนะครับ ให้กด Option หรือว่าเอาค้างไว้แล้วไปคลิกที่ Layer Mask เนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนตรงนี้เนี่ยถูกเลือกไม่ดีเลย เราจะต้องทำให้ส่วนของคนภายในของคนเป็นสีขาวล้วนนะครับ เราก็ไปใช้ตัว Brush Tool เลือกตัว Brush Tool มาหรือว่า Hotkey B นะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงถาดสีเนี่ยทำให้มันเป็นสีขาวซะ กด X สลับเอาสีขาวขึ้นมานะครับ หรือว่าถ้าตรงนี้มันเป็นสีอื่นๆให้กด D นะครับ Default เพื่อที่จะทำให้ถาดสีมันเป็นสีขาวสีดำ แล้วเราก็ปรับขนาดของ brush แล้วเราก็ไประบาย ในส่วนที่เราระบายไม่ดีระบายเกินนะครับเนี่ยในส่วนกางเกง ซูมเข้าไปนะครับ กด Z ค้างไว้แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปทางขวาเป็นการซูมนะครับ แล้วก็กลับมาที่ B ระบาย เมื่อซูมอยู่นะครับ แล้วอยากเลื่อนภาพให้กด Space Bar ค้างไว้นะครับ ภาพมันก็จะมันจะเปลี่ยนเป็นรูปมือเนี่ย เราก็สามารถเลื่อนภาพได้ แล้วก็ไประบายแก้ไขนะครับ อาจจะปรับตัว Hardness เพิ่ม ผมปรับ Hardness ตรงนี้ตรงขอบเนี่ยปรับ Hardness สูงๆหน่อย ถ้าระบายเกินก็กด Ctrl Command Z กลับไปนะครับ ระบายค่อยๆ ซึ่งใจเย็นๆ มีสีเขียวตรงนี้เกิดขึ้นนิดนึงด้วยนะครับ เราดับเบิลคลิกกลับไปที่ Layer Mask นะครับ แล้วเราไปใช้ตัว Refine Edge Brush Tool เนี่ยมาระบาย ในส่วนตรงนี้เพื่อที่จะเอาสีเขียวออก ตรงไหนระบายไม่ดีนะครับ เราใช้ Refine Edge เนี่ยแก้ไขขอบหน่อย ขอบที่เราระบายไม่ดีเราใช้ Refine Edge กลับมานะครับ แล้วกดโอเค อ่ะ ตรงนี้โอเคละ เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตรงขอบผมตรงนี้มันเกิดไม่ดีเลยอ่ะ เพราะว่าขอบผมมันค่อนข้างจะวุ่นวาย เทคนิคแก้ขอบผมตรงนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ คือเราใช้สีระบายไปเลย โดยเราก็จะไปสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น layer เปล่าๆขึ้นมาแล้วคลิปเข้ากับ layer คนนะครับ กด Option หรือว่า Alt ค้างไว้ เอาไปวางไว้ระหว่าง layer คน แล้วก็คลิกนะครับ คลิปเข้ามา แล้วเราก็จะไปใช้ brush อีกละ ซูมเข้าไปนะครับ ใช้ brush tool หรือว่า Hotkey B มาระบายในส่วนของผมที่มันเป็นสีเขียว โดยผมก็จะ sample สีข้างๆ ที่มันไม่ใช่สีเขียว โดยกด Option หรือว่า Alt ค้างไว้คลิกนะครับ แล้วผม sample แล้วระบาย ปรับ hardness ต่ำๆนะครับ sample ระบาย sample ระบาย sample ข้างๆ ระบายไปแล้ว เห็นไหมครับ แก้ได้ง่ายๆ เร็วๆเลย sample นี้ ข้างในนี่สบาย นี่เรียบร้อย ตรงนี้ด้วย เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ อ๋อ มันเป็นต้นไม้นะครับ ไม่ต้องแก้ ผมก็นึกว่ามันเป็นส่วนของผม เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการไดคัทกรีนสกรีนแบบเร็วๆเลยนะครับ เอาไปซ้อนกับฉากหลังอื่นได้แบบง่ายๆ แบบเนียนๆเลยนะครับ สำหรับการใช้งานกรีนสกรีน ภาพไหนก็ได้ ภาพคนสัตว์สิ่งของก็ได้ เอาไปใช้งานกันดู ก็จบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ เหมือนเดิมนะครับ ถูกใจยังไงก่อนจากกันไป ช่วยกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ